สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sai เอง ชาแนล ปึกรัก
ใส่เสา
เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชิมอาหารอร่อยของเกาะเกร็ดว่าเกาะเกร็ดเนี่ยจะมีร้านไหนที่อร่อยบ้าง เราไม่เน้นร้านดังนะ เราเน้นนั้นร้านอร่อย คนพร้อมอ้วนพีกับไปกับเรายังคะ
Okay.
ถ้าพร้อมแล้ว let's go วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านคุณนุชขนมถ้วยมะพร้าวอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการชิมดูขนมถ้วยเจ้าดังเกาะเกร็ดนะ อืม อืม อร่อยมากเห็นไหมเห็นมะพร้าวปะมะพร้าวอยู่ในขนมถ้วยเลยอ่ะคนลองชิมไม่ไม่ไม่ได้โม้
อืมอืมอืม
ใช่ไหม ใช่ไหม
อืม made my day นะ กินตอนเช้าก็คือ made my day วันนั้นทั้งวันอะ
อร่อยไหมคะ ต้องต้องซื้ออีกกล่องแล้วล่ะ
หิว
และร้านเด็ดร้านต่อไปของเกาะเกร็ดนะคะ ก็คือผักทอดดอกไม้ทอดป้าอู๊ดค่ะ อันนี้มันคือผักกาดใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
อุ้ยแล้วก็นี่ทุกคนอยากให้ทุกคนกินนี่ ดอกเข็มกับ อัญชันเฮ้ยหลายคนแบบมันกินได้เหรอ นี่เกาะเกร็ดกินได้
อ่ะ นี่ดีกว่าสามคนนี้ให้ทายว่าคนไหนป้าอุ๊ด
อ่ะป้าอู๊ดคนไหนป้าอู๊ดคนไหน
อันนี้
ร้านเลยนะหนู
นี่ป้าอู๊ดคนนี้
นะคะ ไม่เคยขาย
ร้านเลยค่ะร้านเลยค่ะ
ไม่เคยออกมาขาย เพราะว่า
เขามีบ่าวไพร่
เปล่าเพราะเพราะว่าอะไรนะคะ
เขามีบ่าวไพร่คอยรับใช้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะชิมหน้าร้านเลยนะทุกคน เอาละป้าอูดกับป้าอูดละวันนี้ <laughs> ดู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  อื้อหือ
หมูอร่อยไหม ทอดใหม่ๆปะ
ทอดมันกรอบๆเลย ถ้าใครสนใจจะมากินผักทอดป้าอูดนะ อยู่ตรงหน้าวัดปรมัยเลย ขึ้นเรือจากวัดสนามเหนือมา ถึงปุ๊บร้านอยู่หน้าโป๊เรือเลย
อ่ะไงเด็ดจริงเปล่า ไม่พูดอะเราอะ
เป็ดอร่อยมากค่ะหากินยาก
โอ้โห ผักทอดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เราอยู่กันที่ร้านเกี๊ยวเจ้าดังเกาะเกร็ดเจ้าดังทุกร้านเลยที่เราไปถ่ายอันนี้มีชื่อร้านไหมคะ ยังไม่ตั้งชื่อร้านเลย
เดี๋ยวเราตั้งชื่อร้านให้นะคะ
เป็น
เกี๊ยวหมูโอ้โหอร่อยจัง
ของโคตรเกี๊ยวค่ะโคตรโคตรเกี๊ยว
เฮ้ยเกี๊ยวเออ
โอ้ยนี่พอเราถ่ายพอเราถ่ายปุ๊บได้ชื่อร้าน ได้ชื่อร้านเลยร้านโคตรเกี๊ยว อันนี้เป็นเกี๊ยวอะไรคะ เกี๊ยวหมูใช่ไหมคะ
เกี๊ยวหมูค่ะ อันนี้เป็นปูค่ะ
เนื้อแน่น
อันนี้เป็นกุ้งกุ้งให้เต็มตัวนะคะ
กุ้งเต็มตัว
ๆแล้วจะพูดย้ำ ทำไมก่อน เดี๋ยวชิมหน้าร้านเลยค่ะอร่อยบอกไม่อร่อยเอ้ยอร่อยบอกไม่อร่อยอะไรก่อน
อร่อยบอกอร่อย
อร่อยบอกอร่อย
Okay.
เดี๋ยวเดี๋ยวตังจังค่อยจ่ายมัน ขอกินหมูแล้วกัน
เอาเลยค่ะ
หมูใหญ่มากเต็มเต็มคำแล้วเพื่อนๆ อืม ร้านอื่นอ่ะขอเคี้ยวก่อน มันใหญ่มากร้านอื่นอ่ะหมูอาจจะผสมแป้งเปิ้งมันเหมือนอันนี้แบบแป้งล้วนไม่มีหมู หมูคืออร่อยอร่อย
ขอโทษนะคะเป็นคนปากเล็กปากน้อย จริงๆแล้วอ่ะ
ดูนะ เป็นไงเป็นไง โอ้โห เกี๊ยวยักษ์อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย พูดไม่ได้ขอสามคำให้กับร้านนี้ดีกว่า
มีความสดอะอร่อย
สำหรับเกี๊ยวยักษ์คำโตโอ้โหชิคๆอร่อยมาก
มันสามคำตรงไหนวะ
อร่อย ร้านต่อไปนะคะที่เราจะพาไปนั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวดอกรักนั่นเองเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวของคุณลุงสู้ชีวิตคนหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าคุณลุงดอกรักร้านไม่ได้ดังนะคะทุกคนแต่โคตรเด็ดบอกเลยเด็ดไม่เด็ดตามมาดู ทุกคนเดี๋ยวจะสั่งเมนูเด็ด บะหมี่เส้นปอค่ะราคาหนึ่งถ้วยสามสิบบาทเท่านั้นเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะอยู่ที่หน้าวัดปรมัยแต่ถ้าเกิดจะเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็จะอยู่ที่วัดสนามเหนือหน้าวัด
อยู่ตรงเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรคะคุณลุงตรงนั้น
โหคนดู นี่คือสามสิบบาทเท่านั้นนะ บอกเลยว่ามันเด็ดมันเด็ดมากๆเราไม่ได้อยากต้องการร้านดังนะเราอยากกินร้านเด็ดจริงๆแล้วร้านนี้คือเด็ดมากเรามาเกาะเกร็ดทีไรเราต้องมาแวะร้านนี้ตลอด ดูดูความเส้น ร้อนจริงนะคะทุกคนเป่าก่อน ลุย
โอ้
เด็ดมาก น้ำซุป แนะนำร้านนี้พาถ่ายร้านให้ดูเลย เด็ดจริงไฟการันตี ตอนนี้นะคะเราพาทุกคนมาอยู่กันที่ร้านแก่ลอรี่นะคะเราไปชิมอาหารดีกว่าว่าจะเด็ดหรือเปล่า ทำไปเลย ดูดูดูช่ำๆช่ำๆทุกคนช่ำๆ อือหือไม่ต้องจิ้มไม่ต้องใช้ซอสอะไรเลยอร่อยเลย เล็กหมูจานนี้ เด็ดค่ะทุกคนขอบต่อไปเป็นคาโบนาร่าแล้วกันนะแล้วเป็นเบคอนแบบทอดหืม คลุกก่อนคลุกดีๆก่อน คำนี้แด่วิจัย อือหือ ปรบมืออร่อย แล้วเจ้าของร้านพี่อ้อ ก็แบบอิ่มเอม อร่อยมากค่ะ ดูผัก fresh มาก เป็นอาหาร clean ได้เลยนะเนี่ย
Clean clean clean.
กุ้งหนึ่งตัว ลุยทุกคน ขนาดสลัดผักที่เป็นผักยังอร่อย พี่เหลือก็ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ไอ้บงไม่มีวัฒนธรรมในการกินสเต็กเลยค่ะไม่
เอาก็กินกันหลายคนไง นึกออกปะมันจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบ
มันหั่นเป็นหมูน้ำตกไปเลย
หั่นทีละคน
นี่ร้านนี้เราอาจจะไม่ได้รีวิวรีวิวหน้าร้านนะแต่เราเด็ด insert ภาพเข้าไป เป็นปลาไข่ทอดอืมดูไข่ดูไข่ปลา ชิมได้เลย อืม น้ำจิ้มเด็ดมาก แล้วคือปลาไข่กรอบมากแล้วไข่แบบไข่ดี อืม ห้าสิบบาทเท่านั้นได้เยอะมากเออ ร้านนี้ เด็ด เป็นไงกันบ้างทุกคนหลังจากที่เราพาไปกินกันร้านเด็ดรอบเกาะแล้ว โหอิ่มมากนะใครอยากกินตามมาได้เลยเกาะเกร็ดของเราค่าข้ามเรือแค่ห้าบาทแล้วก็มาเสาร์อาทิตย์แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปของ Sai เอง ชาแนล อีกนะคะทุกคนรายการนี้ไม่มีไม่มีสคริปต์ไม่มีชื่อรายการไม่มีอะไรเลยแล้วแต่อารมณ์บ๊ายบายเจอกัน